วันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คปท ศปปส กองทัพธรรม และพี่น้องประชาชนคนดี ได้รวมพลังร่วมกิจกรรมปราศรัย เดินหน้าประเทศไทย ร่วมฟังคำวินิจฉัยชี้ขาดจากศาลรัฐธรรมนูญ ในคดีนายกเศรษฐาทวีสิน ณ ห้องประชุมอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา แยกคอกวัว ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป กิจกรรมดนตรีและปราศรัย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการเมือง ก่อนฟังคำวินิจฉัยของศาล โดยคุณอานนท์กลิ่นแก้ว ตัวแทนศปปส เวลา สิบห้านาฬิกา ศาลรัฐธรรมนูญ เริ่มอ่านคำวินิจฉัย และผลการพิจารณาตัดสินออกมา ด้วยคะแนน ห้าต่อสี่ ให้นายกเศรษฐาทวีสิน พ้นจากตำแหน่งนายก ด้วยขาดจริยธรรม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่ซื่อสัตย์ หลังฟังคำวินิจฉัยแล้ว คุณตั้มพิชิตชัยมงคล คุณนัสเซอร์ยิมะ ตัวแทนคปท และดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน หมอเขียว ตัวแทนกองทัพธรรม รวมปราศัยแสดงความคิดเห็น ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน พร้อมนัดเวลากิจกรรมเสวนาสัญจรที่โคราช จังหวัดนครราชสีมา และสุรินทร์ ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมนัดติดตามผลจากสำนักงานปปช ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพบกันตามวันเวลาที่นัดหมาย เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ